เจเง้อเล่นลแลออกจักป่าว<ะ>ิ่งสุภาลาเเสียงคู่กับลูกเจ้าเมืองเมืงเมฆกันมันเทบทีดากนามันนักปักที่ดีดักเมืองกิดเดี๋ยวฝั่งคนจักน้อยล่ะลูกไปแล้วช่างเบลลงนาคำ เ,เตเลว้วโอ้ยเสียงเป็นอะไรนางเทวดาจะปั้นแต่งน้ำมาเพียนอีกเพียนเสียงเขาเอายิงทั้งหกกูสู่มใจเลือคนสุดท้ายผ่านเดียวมา่า โอ้ยรับประทานกี่มื่กี้เลือกคนสุดท้ยแม่รัชนาเจ้าเอิ้งเอ๋ยเจ้าหญิงดังหูหูสนใจเลือกคนสุด อีตนกูฟังเลยเสียงมันตลอดของเพลงนี้เท่าไหร่เมื่อเท่าไหร่บ่